การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นคำที่ทันสมัยใช้ได้มาโดยตลอด ตั้งแต่โบราณ ฉะนั้นวันนี้มาพบกับคุณทราย นักสาธารณสุข และชำนาญการสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส ซึ่งคร่ำหวอดในวงการสุขภาพ เป็นวิทยากรและผู้บรรยาย มาอย่างต่อเนื่องเชิญรับฟังสาระประโยชน์ครับ รายการ Film Channel จัดให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ จุฑารัตน์ ตนุภัทรสรค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นนักสาธารณสุขชำนาญการค่ะ อยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสค่ะ ก็อยู่ในแวดวงของการดูแลสุขภาพของประชาชนค่ะ ก็ถือว่าตอนนี้เราก็ต้องดูแลในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสในภาพของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ทั้งในเรื่องของการอำนวยการ เรื่องการบริหาร เรื่องวิชาการที่เราจะต้องดูแลแน่นอนค่ะ ตอนนี้ด้วยความว่ามันเป็นฤดูเข้าสู่ฤดูฝนของนราธิวาสเราใช่ไหมคะ แล้วก็มีความแปรปรวนของอากาศค่อนข้างสูงทีเดียว เดี๋ยวกลางวันอากาศร้อน ตอนเย็นก็ฝนตก กลางคืนก็อากาศค่อนข้างเย็น พอเช้าก็เย็นมาก
ครับ
มันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจเป็นหลัก โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคทางเดินหายใจสูง ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นเรื่องของโรคหวัดนะคะ หรือถ้าอาการหนักไปกว่านั้นก็คือไข้หวัดใหญ่และตัวนี้พ่วงมาอีกที่กำลังอยู่ในจุดสนใจและต้องเฝ้าระวังมากก็คือโควิดค่ะ สายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นทำให้เราต้องระวังโดยเฉพาะผู้สูงอายุ แล้วก็คนมีโรคประจำตัวผู้สูงอายุก็จะต้องเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมตามวัยไม่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ และก็ที่สำคัญคือเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อร่างกายเรามากที่สุดค่ะ หลากหลายค่ะ ส่วนใหญ่ได้รับบทบาททั้งเป็นวิทยากร เป็นนักวิชาการ เป็นคณะกรรมการประเมินตรวจหลากหลายรูปแบบมากค่ะ หรือแม้แต่เป็นพิธีกรก็ยังคงทำงานในหลากหลายรูปแบบที่ที่ที่อยู่ในสื่อตรงนี้ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่อยากจะให้เอ่อเกิดขึ้นเลยก็คือ แล้วก็ถนัดที่สุด
อ่ะ
และก็ชอบมากที่สุดเลยคือก็คือการได้เอ่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะ
อ่ะ
เรื่องของการดูแลสุขภาพเอ่ยหรือเรื่องความรู้ต่างๆที่เหมาะสมตามกลุ่มเป้าหมายที่ได้จัดมานะคะ
การแยกแยะยังไงระหว่างโควิดกับหวัดนะครับ แยกแยะยังไงครับ
ค่ะ อย่างแรกถ้าเป็นอาการหวัดนะคะ หวัดแค่มีอาการคัดจมูก มีน้ำมูก หรืออาจจะมีไอร่วมด้วยนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นโควิดก็จะมีอาการไข้สูงเพิ่มมาด้วย
อ๋อ
เพิ่มมาด้วยแล้วก็มีอาการเหนื่อยหอบนะคะ มีเพิ่มเรื่องของความอ่อนเพลีย เหล่านี้จะแตกต่าง และด้วยความว่าเดี๋ยวนี้อาการของโควิดกับไข้หวัดใหญ่มันใกล้เคียงกันมาก
อืม
ใกล้เคียงกันมากค่ะ
เนี่ยจะแยกยังไง
อ่า บางทีโควิดจะมีอาการท้องเสียร่วมด้วย แต่ว่าถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่จะมีอาการเมื่อยเนื้อ
อ๋อ
โควิดตัว
เมื่อยเชื้อโควิดโจมตีลงปอดเนี่ย อาการเหนื่อย การหายใจของของคนที่รับเชื้อเข้าไปหรือผู้ป่วยเนี่ย ก็จะแสดงชัดทางด้านนี้
ในภาวะนี้ถือว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงอย่างไหมหรือว่าต้องกังวลมากไหม
การ
บางคนก็กังวลมากเหมือนเดิมไหม
ถ้าถามว่ามันเป็นโรคร้ายแรงขนาดเมื่อก่อนไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการทางการรักษาทางการแพทย์
อืม
หรือการรับรู้ของประชาชนมีสูงขึ้นดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับตอนเริ่มแรกๆที่โควิดมาต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้จัดว่าร้ายแรงขนาดนั้นอาการเบาลง แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือ เรื่องของการดูแล ป้องกันตัวเองไม่ให้ไปติดเชื้อมาน่าจะดีที่สุด โดยเฉพาะคนผู้สูงอายุอย่างที่พี่อิ๋วบอกใช่ไหมคะ ผู้สูงอายุโดยส่วนใหญ่ก็มามักด้วยโรคประจำตัวแบบเป็นชุดๆ บางคนมีมากกว่าหนึ่งโรค ซึ่งแน่นอนถ้ามีโรคประจำตัวสุขภาพร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงเท่ากับคนปกติ พอเป็นโรคประจำตัวแล้วสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังมากกว่าคนปกติก็คือเรื่องของการรักษาสุขภาพ เพราะว่าจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อได้ง่ายค่ะ
สุดท้ายสุดๆเลยครับวันนี้ก็ฝากถึงผู้ที่ชมอยู่ขณะนี้ของ Film Channel นะครับสุดท้ายนี้อยากพี่ชายฝากสาระดีๆหนึ่งนาทีเชิญครับ
ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับเรื่องของการดูแลสุขภาพ เพราะว่าอย่างที่คำโบราณเรามักจะได้ยินกันอยู่ประจำเขาบอกว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลสุขภาพได้ดี อย่าได้ไปข้องแวะกับโรงพยาบาล เพราะว่าโรงพยาบาลไม่ใช่ที่เที่ยวนะคะ เราไปแค่รับวัคซีนหรือไปเช็คสุขภาพประจำปีดีกว่าค่ะ อย่าถึงขนาดก็ต้องไปเข้ารักษาตัวเลย สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด